สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง รามหวานนะครับวันนี้ผมก็จะ ไปเข้าเสือกันนะครับ ด้วยใช้จักรยานนี้ วนวนวนแล้วก็มา เอาเสื่อนะครับ ไป
คือเราจะไปแคมปิ้งนะคะ ไปดูกันว่าเราจะไปเอาเสื่อได้เท่าไหร่แป๊บนึงนะ ไป
เราจะได้ของเท่าไหร่ ไปดูกันแล้ว ตอนนี้ต้องไปหาของก่อน ของที่วัดเจ็ดว่าจำเป็นอะ เราว่าจำเป็น
แผ่นดินไหวหวิน วันนี้เกิดแผ่นดินไหวด้วยนะครับทุกคนที่ประเทศพม่านะ
ประเทศพม่าและประเทศไทย
เขาบอกว่า อะไรนะ ประเทศอะไรนะ เวียดนาม เวียดนามเขาขึ้นถึง8 8.9 8.5นี่แหละ แต่ว่าประเทศไทยเรายัง 4.9 4.9 อยู่เลย
แต่ประเทศอังกฤษน่าจะ 7.7 อ่ะ
อังกฤษไม่โดนไม่ใช่หรอ
อ๋อ มี ประเทศไหนก็ไม่รู้
ไปเอาเสื่อ
7.7 อ่ะ เราไปหาของจำเป็นกัน
ไม่งั้น 7.7 เหรอ 7.7 น่าจะ เวียดนามเขาเปิด
เวียดนามไม่ใช่
เวียดนามใช่เวียดนาม
อ๋อ 7.7 เหรอ
ไม่น่าใช่8อ่ะ น่าจะลดลงมา 7.7 แล้วแหละ ไปเดี๋ยวเรารีบไปเอาเสื่อกันดีกว่า
จุดอะไรนะที่แผ่นดินไหวอ่ะ ที่มันล้มไปเลยอ่ะ เท่าไหร่นะ
ที่พม่าเหรอ
ไม่ที่อื่นอ่ะ ที่ไหนเยอะที่สุดอ่ะ
ที่ไหนเยอะที่สุดพม่าไงเพราะว่าพม่าเกิดแผ่นดินไหว เกิดแผ่นดินไหวที่พม่า ไปกันเร็วเร็ว
เอารถจอด
ไปไปเถอะ
ต้องมีคนหนึ่งเฝ้าอ่ะ
ไปเถอะไป
เฮ้ยคนพม่า
เร็ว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 สบาย
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 โอ๊ย เร็วเร็วเร็ววิ่งมันพี่ตูนวิ่งมันพี่ตูนวิ่ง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 มันพี่ตูน
ไปที่ไหนดี คิดก่อนว่า ไปตรงไหน
ไปข้างในตึกก็ได้
อ๋อ
ไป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 
คนนั้นบอก
เราจะไปเอาเสื่อกันนะครับทุกคน
ไปเดี๋ยวป้าขึ้นข้างบนแล้วนะไว้ในตะกร้า
อ่ะจอดจอด ไปนะครับ
ไปเล่นในบ้านก่อนแม่
ถ้าหนูขี่จักรยานเล่นแถวนี้
ขี่แถวนี้นะลูกอย่าไปทางโน้นรถมันเยอะ
หาของใน SW นะคะ
วันนี้ไงเจอเสื่อแล้วทุกคน
เราเจอเสื่อแล้วแต่ว่าเสื่อไม่มา เราไปดูของหาของค่ะ มาลีขอนั่งได้เปล่า เดี๋ยวหนูเล่นเสร็จ
จักรยานถ่ายคลิป เออ จักรยานถ่ายคลิปเก่งไหมล่ะ ทำอะไรคะ
เราก็ได้เสื่อมาแล้วนะทุกคน เสื่อของเรา เดี๋ยวเราจะไปหาสถานที่ของเรากัน เอามาเหอะ เดี๋ยวเราหลบรถก่อน นี่รถ
เลย ตรงไปเลย ติดกำแพงเลย
นี่นะคะก็จะเป็นเสื่อของเราในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวเราไปหาที่ตั้ง
แดดร้อนๆ อยู่นะลูก เล่นในบ้านอยู่นะ เอานั่งตรงนี้เหรอคะ
ไป
ไปไหนอ่ะ
ตรงนู้น
ระวังรถเขาถอยเข้าถอยออก คนกำลังกลับบ้าน
ไปทุกคน
จะไปนั่งถ่ายคลิปตรง
เว้ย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  เอ้ยอะไรมันกูเว้ง โอเค เจอที่ละทุกคน
ก็ตามเนี้ย
โอเค พอแล้ว ประมาณตรงนี้นะ ที่เราจะตั้งกัน นี่นะเป็นที่ตั้งทางนะคะ ไป เดี๋ยวเราก็จะกางเสื่อกันก่อนนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอพี่มาก่อน นี่นะ เดี๋ยวสถานที่เราก็จะเป็นประมาณนี้ที่เราจะนอนกันในค่ำคืนนี้กัน มา เดี๋ยวเราไปกางเสื่อกันก่อน เดี๋ยวเราไป ได้แล้ว ตรงนี้แหละ ได้แล้ว ต่อไปเป็นเอาของมา ก็จะเป็นน้ำก็หนังสือการ์ตูนกันนะ
หนังสือการ์ตูนเวียดนาม
ก็จะมีน้ำสองขวดกับหนังสือการ์ตูนหนึ่งขวดส่วนรองเท้าพวกเราก็จะ
เดี๋ยวไปหาของก่อนนะ อยู่บ้านก่อน
ใช่ วาหกเอาพวกหมอนที่วาหกไม่ใช้มาได้ไหม ไปทุกคนเดี๋ยวไปดูพี่เขากัน
เอาไปไปดู แล้วก็อันนี้ก็จะหาเสือ หมอนอะหมอนที่ไม่ใช้แล้วอะ หมอนที่ไม่ใช้แล้ว เอาไปนอนเล่นตรงนู้น
นั่นอันนั้นก็ได้ที่ดำๆนั่นน่ะนั่นที่ยามัดนั่นก็ได้
อันนี้เหรอ พ่อจะบ่นไหม พ่ออยู่ไหนอะ
เออพ่อไปแล้วพ่อไปรับแม่ไปเถอะไปเถอะ
เอานี้ได้เหรอ
ได้เอาไปตั้งอันได้ไปตั้งสองอันเลยล่ะ
เอาก็อยู่กันสองคน
ที่ไหนอะ
ตรงเสื่อ อ่ะอันหนึ่งอันก็ได้ อืมนมนมนมเนี่ย เยี่ยมเยี่ยมเนี่ย ให้ดู บรรยากาศแถวแถวบ้าน อ่ะ
ตรงนี้นอนด้วยกันเดี๋ยวเรานอนฝั่งนี้นะเรานอนฝั่งนี้นะ เดี๋ยว พี่ก็จะไปเอาของมาอีกด้วยกัน ยืมรองเท้า เรายืมรองเท้าน้องนะ เพื่อที่จะไป ก็ไป
<coughs>
อันนี้ของแม่เอิญ เอา iPad วาง
อ๋อ จะเอา iPad เหรอ
ถ่ายคลิปกันอยู่ อยู่ข้างในถ่ายคลิปกันอยู่ เนี่ยค่ะ เรามีสมาชิกเพิ่มนะคะ ตากล้องของเราเนี่ย สรุปหนูเล่นสกูตเตอร์ได้แล้ว นะคะ ที่พักเราก็อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ได้ iPad มาค่ะ <coughs> อ้าว มีการขยับที่เหรอ นี่ก็จะเป็นที่นอนของเรานะคะ แล้วก็ทำอะไรกันก่อนนะ อ๋อ ตรงนี้เอง แถวๆเทอร์มินอลอะ คนเกิดการแผ่นดินไหวนะคะ
ตอนนั้นน่ะ พี่ว้าระวังด้วยมันจะมีรอบสอง
เขาบอกว่าจะมีรอบสองประมาณ3 โมงแต่ตอนนี้4 โมงแล้วนะยังไม่
5 โมง
ไม่ตอนแรกมันจะเป็นบ่าย 2 ครึ่ง ทีนี้เราเจอกันตอนบ่าย 2 ครึ่งใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าจะบ่าย 3 ครึ่งมีอีกรอบแต่ไม่มีนะ4 โมงอ่ะไม่มีเหมือนกันน่าจะไป
มันไม่มีอีกครั้งแล้ว หนูว่า
มันมีสองครั้ง
หนูว่าเขาน่าจะแบบว่าเอาห้ามให้มันไหลมาที่นี่นะเพราะว่ามันมีโรงงาน
ที่เขา วิเคราะห์กันนะ ก็คือที่เขาวิเคราะห์กันก็คือ น่าจะมีเกิดการอีกรอบนึงอะอะไรนะ
นั่งลงกันดิ ใครจะนอนไหนอะ
เดี๋ยวพี่นอนนี่
เอาแล้วเราอะ
เดี๋ยวผมนอนนี่นะครับตรงนี้ว้าเขาก็นอนนี่ไง
ไม่เรานอนนี่นอนใต้รถเฮ้ยระวังรถเหยียบ
ไม่อันนี้ก็นอนตรงนี้เหรอโอเคนะงั้นพี่นอนนี่ แล้วก็ยาย่านอนนี่
นั่น
ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะที่นอนของพวกเราก็คือยาย่านอนนี่พี่นอนนี่แล้วก็ว้าหกก็จะนอนตรงนี้
เดี๋ยวตอน6 โมงอ่ะเดี๋ยวจะล่าท้าผีนะคะ เดี๋ยวตอน 6 โมงจะไปล่าท้าผีกันแถวแถวๆนี้นะคะตอน6 โมงจะล่าท้าผีนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกัน6 โมง
แต่ถ้าเกิดยังไม่6 โมงเราอาจจะเลื่อนเวลาได้นะคะทุกคน